สวัสดีครับผมเด็กชายวิวัฒน์ สุขันทองชั้นม สาม หกเลขที่สิบ วันนี้จะมานำเสนองานช่างภายในบ้านการซ่อมแซมสายของปลั๊กสามตามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ นำสกอตเทปมาพันที่สายบริเวณที่ชำรุด เมื่อนำเมื่อพันเทปเสร็จแล้วก็เอากรรไกรมาตัดเทป กรรไกรก็ไม่เป็น เมื่อดูแล้วว่าสายไม่มีการชำรุด ก็เป็นอันจบสิ้นและการนำเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ